19 กับ 21 ครับน้ำหนักกับส่วนสูงนี่แม่ลงตัวเท่ากันเดะเลยครับ
แต่ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆก็ประเภทบ้าพลังเลยครับดูเลยครับ เดินเข้าใส่เดินเข้าหาเดินเข้าจ้วง
ขวาเลยครับ เอาละครับแข้งกับหมัดเดี๋ยวรู้เรื่องครับเดี๋ยวรู้เรื่อง
เข้ามาโอ้โหกระโชกเข่าขวาครับ ต้องดูครับว่าโดนเข่าแล้วเป็นยังไงครับหลี่ซินเซียนครับ
อ้าว ทำท่า
โอ้ back kick อีกแต่ว่าสมเด็จรู้ทันครับ โอ้โหไต่ขวาเฉียวหน้าครับแต่ว่าคืนด้วยแข้งขวา เริ่มจะเปิดเกมบุกมากขึ้นเลยครับสมเด็จหิ้วมาตี โอ้โหมีศอกงัดน่ากลัว บุกเข้าหาแต่ละทีนี่โถมทั้งตัวเลยนะครับอ้าวใจเย็นครับใจเย็นแน่ อย่างนี้ไม่น่ารักครับ
โอ้ แตกด้วยหรือเปล่าครับปัญหาครับ
โอ
โอ้้
ย
ย เดี๋ยวครับใจเย็นๆครับกรรมการวินิจฉัยก่อนครับเรื่องบาดแผลกรรมการก็คงเตือนหรือไม่ก็ต้องตัดคะแนนแล้วครับ สั่งเบรกไปแล้วนะครับ
ก็พยายามบอกนะครับพี่หมอบอกเขาฟันผมซ้ำ
โอ้โหโถ่เอ้ย คุยกันยังไงต้องตัดคะแนนนะครับต้องเตือนครับต้องเตือนครับสั่งเบรกไปแล้วครับดูครับกรรมการแยกนี่ครับแม่ ไม่ได้แตกข้อศอกนะครับศีรษะโมงครับ
ก็อาจจะอารมณ์พาไปเลยครับหลี่ซินเซียนครับ
จะขอโทษนะครับ ว่ากันต่อครับ
กลายเป็นเกมเดือดไปเลยครับ ข้อสำคัญสมเด็จอย่าไปมั่วด้วยนะครับแหมมั่วด้วยนี่
เข้าใจครับ <laughs> อาจารย์มาไปประเทศบอกฟังรู้เรื่องไหมเขาเป็นคนจีนนะครับอาจารย์ครับ
เอาอะไรครับ
นับเลยครับหมดสิครับหมดครับ
โอ้
เร่งเยอะหายใจไม่ทันครับแม
เร่งเยอะ อ้าวโอ้มาขายโจ๊กตรงนี้นี่เองครับโอ้โห
่ โอ้
แม่มันจุกมันเสียบมันผะอืดผะอมเลยครับ
กราบขออภัยแฟนๆที่ลุ้นไปด้วยแล้วนั่งรับประทาน เส้นบะหมี่ตอนดึกๆไปด้วยนะครับขออภัยครับ
โอ้โห
นี่ครับนักมวยเป็นอย่างนี้ครับถ้าไม่รู้จักการควบคุมการรับประทานอาหารครับ มันแน่นมันอื้อไปหมดแล้วครับเราเข้าใจแล้วครับเราเคยชกมวยนะครับ
ช้าครับ
แม่เมืองไทยนี่มันอาหารอร่อยซะด้วยครับอดใจไม่ไหวครับ น้องๆจำไว้นะครับขึ้นเวทีนี่อย่างน้อย4 ชั่วโมงครับ กว่า อาหารจะย่อยลงไปเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรู้หลักเรื่องของโภชนาการด้วยนะครับ นอกจากนี่มันหายใจไม่ทันพะอืดพะอมแล้วครับ โอ้โหใครเคยนั่งเครื่องแล้วเมาเครื่องตกหลุมอากาศอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าครับ แต่มวยนี่มันจะ10 เท่า20 เท่าครับ
นี่ครับยกมือบอก
โอ้ไม่ไหวครับ
อาจารย์ประภัยเลยครับ
Ladies and gentlemen, our winner by way of TKO in round number 3. Give it up for the red corner.
สมเด็จพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับเอาชนะเทคนิค Knockout ลีซินเซียนไปได้ในยกที่3ครับ